คร
สวัสดี
ครับ
ับ
พ่อชัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
พ่อชัย
อืม
กาฬสินธุ์ขาไก่กินฮอดคน
กาใครกินฮอดคน
งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายน
นึงหันก็กิน
สองพันห้าร้อย
บ่มีผู้ขาให้กินเนี่ยนึงหันก็ได้
หกสิบแปด
บ่มีผู้ขายกินจักเที่ยแล้วว่ะ
ซีมีตัวไหนเป็นยังไงนะครับผม
เออ
งวดนี้ให้พี่น้องมารอติดตามกันนะครับ
เอาเบิ่ง
มาเบิ่งกันเนาะ
มันมันตรงปกที่ดอกงวดนี้ผู้สิเบิ่งมันตรงปกแล้วบัดนี้
มันจะเป็นยังไงบ้างยังไงนะพ่อ ครับ
พ่อพ่อ
สอง
ถือก็ถือผิดก็ผิดครับ
ไอ้นึงหันมันมันหกเจ็ดแปดเก้าเนาะมันติดหมดน่ะ
ว่าไม่ทันอ่ะ
หกเจ็ดแล้วก็อยู่ในนี่เด้ก็ยังเขียนไว้อยู่เด้
เออ
ก็มันนั่นผันมันบ่ตรงปกที่บ่ตรงปกที่
มันบ่ตรงปก
มันตรงเรียกวิ่งบ่
บ่ต้องรีบวิ่ง
อ๋อ
แต่ว่าเพราะว่ามันคือบ่เข้ากันกับมันซุมเขาโทรมาคือบ่เข้ากันกับเลขกันว่าซั่น
ครับ
โอ้ยมันมีนะแม่ซั่นเนาะมันมีอันใดหนึ่งมันละซั่นเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งงวดนี้ จับเน้นๆจับแน่นๆ
บ่ผิด
บ่ผิด
บ่ผิดงวดนี้
บ่ผิด
งวดนี้บ่ผิดบ่พ่อ
เออบ่ผิด
เตรียมขาไก่แล้วเนาะ
เลขล่างเลขล่างก็บ่ผิด
บนล่างบ่ผิด
บนล่างบ่เลขดับก็บ่ผิดงวดนี้
งวดนี้ดับบ่ผิดเนาะ
เลขดับบ่ผิดแท้
คันคันผิดงวดนี้เซาไปเลยเซาเฮ็ดเลข
นะเฮ้อ
ตอนนี้เฮ็ดเลขดับ
เซาเฮ็ดเลขไปเลยเลข
บ้านี่
ฮะ
ดับนี่เลขดับนี่เซาไปเลย
เศร้าไปเลย
คันคันมันยังบ่ดับอยู่งวดนี้เด้คันเอาบ่อยู่
อืมดับบ่อยู่อะ
คนคนอยากได้เลขดับนี่ล่ะพ่อ
คันเฮ็ดไปก็พอให้หงายเนาะ
แต่พอใช่มันใจเอาอยู่วะครับงวดนี้
ดับบ่อยู่เดี๋ยวเศร้าเศร้าดับเลยเนาะ
เอาอยู่งวดนี้เอาอยู่
เอาอยู่เลยเป็นวะครับ
ผู้ใดซื้อก่อนคือเสียเงินไปซื้อนะเลขตัวที่ว่าไปนี่
ครับ
โอ้
ว่าไว้มันมันก็
ดับแท้แน่นอน
บ่นั่นแล้วเนาะ ดับบ่แม่นเอาสนิทพุ่นก็บ่จักรอบนี้
เอา
เอาแบบสนิทได้ป่ะครับพ่อ
เอาแบบสนิทเลย
มาจัดเลยครับพ่อสามตัวสองตัววิ่งมีตัวไหนบ้างครับ
เริ่ม เริ่มเริ่ม เริ่มอันพิมพ์
พิมพ์เริ่มครับเริ่มพิมพ์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มพิมพ์
เลยครับ
พิมพ์เอาเลขดับก่อนพ่อ
นะครับ พ่อ พ่อฮะ
จะเฝ้าเลขดับก็ไว้สุดท้าย
เอาดับสุดท้าย
โอ้ครับ ดับสุดท้ายดิ
พ่อจับคู่ให้ทาง เอฟ ซี เพิ่นจดไปพร้อมกันนะพ่อ
เอาจับคู่ไปแล้ว
เอาจับคู่ครับจับคู่ครับ
เอา จับคู่มาเนี่ยเอาเอาเลขกันนั้นเท่ากัน
เด็กเด่นบ่ครับ
บ่เลขกันสามสี่ตัวน่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
สี่
อ่ะเป็นเด็กเด่นของพ่อ
เลขเด่นนี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหันมันหกเจ็ดแปดเก้าอยู่ในหันเป็นว่าล่ะ
ครับ
เลขเด่น
มันติด
เด่นพ่อ
มันมันว่าเขาในนั้นมันจะมีเด็กเด่นอยู่เด่นอยู่หันละสองสองตัว
แล้วพ่อให้สี่โตแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ให้สี่มันมันมีมันมีสี่ตัวเขาเราไปเลยสี่เราสิว่องให้เราให้ว่องให้ดอกสองตัวสี่นะศูนย์ศูนย์แล้ว
ครับ
แปด
ก็หนึ่ง
แปดเก้าศูนย์หนึ่งเลขเด่น
แปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่เฮ็ดได้ผู้ใดเก่งก็มาใส่คือหนึ่ง
เด่นแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
จัง
หันเจ็ดแปดเก้ามันหกเจ็ดแปดเก้ามันก็บ่ผิดเด้
จังไหนก็มาบ่พ่อ
มา
ภายในสี่โตนี่
ซุ่มเขาจับใส่นั่นเขาได้เขาได้คือกันเด้เขาเห็นอยู่ในนี่แหละ
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าศูนย์หนึ่งว่าเป็นเรื่องเก้ากับศูนย์
ครับ
วงเก้ากับศูนย์น่ะ
พ่องวดนี้จับให้จักชุดครับพ่อ
มันหลายเลยจังสิเอาออกวิธีใดเห็นไหม
คัดคัดเอาได้พ่อ
ครับมัน
เอาสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
มันคือมันสิออกอยู่แล้ว เอาศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า นะ
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
เลขเด่นเลขเด่น
เอาเอาเอาสองตัวนี่
เลขเด่นมีแปดศูนย์
ครับ
เออเอาเอาเอาสามตัวตารางเอา
แปดเก้าศูนย์หนึ่งเลขเด่น
เอาสองเก้าตัวนึง
จับคู่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้า
หนึ่งเก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เออเอาเอาซ้ำเอานี่ก่อนนี่เลขล่างเด้
ฮะ
ครับ
อันนี้ล่างก่อน
อันนี้ล่างเตะ
ล่างล่างตัวไหนก็พ่อศูนย์
ครับ
ล่างศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแล้วก็สองเก้า
เก้าหนึ่งเก้า สองเก้าสามหางนะพ่อ
ล่างอย่างเดียวนะพอเนาะ
สามหาง ล่างบานบนมันจะมีไหม
ครับ
เนี่ย
บน
อืมบน
เจ็ดเก้า
บนเจ็ดเก้า
แล้วก็ แปดเจ็ด
แปดเจ็ด ตัวเก้าตัวน่ะ
แล้วก็แปดศูนย์
แปดศูนย์
สามหางคือกันบ่พ่อ
สามหางบ่แล้วมันมีสี่หางอันมันเป็นเลขเบิ้ลตัวหนึ่งหน้า บนนี่มันมีแปดแปดทั้งตัวนึง
แปดเจ็ด
เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเจ็ด
แล้วก็แปดศูนย์
แปดเจ็ดแปดศูนย์แล้วเบิ้ลตัวไหนพ่อเบิ้ลแปดแปด
แล้วก็แปดแปด มีเท่านี้ล่ะอันเลขบนเด้
มีเท่านี้ ครับ
ล่างมีอยู่สามคู่
ล่างสามคู่
แปดศูนย์
จะมีจะมี
สามสามตัว
จะมีหมองเขียนสามตัวหรอพ่อใหญ่
เออตัวนี้
นี่
เอาสาม
นี่นะ
เขียนดีหลาย
ตัวว่ามาพ่อตัวใด
สามตัวเจ็ดเจ็ดเก้า
หมุนเลย
อ่า
จักหางพ่อ
สามหาง
นี่เขียนอย่างนี้
เจ็ดเจ็ดเก้า
กลางกลางเลยนะ
อ่าเจ็ดตัวใหญ่มาบ่เต็มหรอกเว้ย
อืม
แล้วก็เจ็ดแปดเจ็ด
เอาจัดๆด้วยครับเด้อเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ
แล้วก็หก เก้าเจ็ด
นี่ไหมเอาสีแดงเขียนนี่ไหมสามตัวไหม
นี่เลย
ไม่เห็น
พ่อย้ำอีกครั้ง ชุดสุดท้ายครับ
สามตัวบ่ ตัวสุดท้ายนี่หกเก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ด
สามเออเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็หกเก้าเจ็ด
เอา
สามคู่
มีสามคู่เท่านี้เนาะพ่อเนาะ
บนล่างสามตัวได้มาครบแล้วเตรียมโชว์ พ่อชัยกาฬสินธุ์ขาไก่บ่กินฮอดโคน
วันนี้เปลี่ยนไหมขาไก่กินข้าวตับทั้งไตมันวางเสียวเลย
เนี่ย
จังสิได้กิน
<laughs> ก็จะได้กินเด้อ
กินทั้งตับทั้งไตรดบัด
กินกินให้หมดเนาะพ่อเนาะเอากินให้หมด
ดับตัวไหนพ่อ
เอารับบ่
ดับเขียนนะฮะเลยดับเขียนไม่ไม่เล็กๆดับพ่อชัยเลย
เออ
เอาใส่
อ่ะสำหรับเหล็กดับนะครับรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเขาใช่ผมจะบอกเหล็กดับนะครับ สำหรับแนวทางสองตัว
ดับ ดับล่าง ตัวเดียววันให้ตัวเดียวไปเลยแล้วดับล่าง
ดับล่าง
ดับล่างตัวเดียว บ่เดียวบ่ได้ว่าบนน้ำเด้ มันส้นกันนะ
หมุนเลย
ส้นบนล่างส้นกันเราก็เลยว่า
มิตรแท้ กับกัน
แต่ว่าขยัน ด้านบนก็เอาตารางอย่างเดียว
ตัวเดียวเลยบ่พ่อ
ตัวเดียว
ดับข้างบนอย่างเดียว
ตัวไหน
ดับบนหาตัวเดียว โอ้ดับล่าง
ดับล่าง
ครับ
ล่าง
เป็นไปยากอยู่เด้
ล่างดับห้าตัวเดียว
ครับ
เออ
ห้า
ล่างนั่นหาดับหา
บนมีดับวะ
บ่
บนมี
บ่เอาบ่เอาเหมือน
อ่าล่างดับห้าตัวเดียวดับสนิทสิทธิ์หามลง
อ่า อ่าล่างดิ สิบหน่วย
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด่นนะครับเลขเด่นนี่ทั้งบนทั้งล่างมันบ่พอ
บนล่าง
มีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
อ่าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ส่วนจับคู่ล่างนี่มีศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเน้นไปที่ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้านี่พี่น้องเบิ้งไปน้ำได้สิอ่านให้เบิ้งเทียละบรรทัดเลย
อ่า
ส่วน บนมีเจ็ดเก้าแปดเก้าแปดศูนย์แล้วก็แปดแปดอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
แปดแปด
เด่นที่สุดก็คือเจ็ดเก้าส่วนสามตัวก็คือ เจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดเขียนตัวน้อยน้อยนึงแล้วก็
บ่ได้วงหรอ
หก เก้าเจ็ดถือว่าพ่อสามตัว
แม่น วงไอ้เดียวกันละ
เออเอานิ่งๆพ่อ
โตเดียวกันพอใช่ว่า
นี่อันนี้จากโรงพิมพ์
เออลงพิมพ์มาที่นี่
สูตรใครสูตรมันน้องก็เป็นสี่ละ
ครับ นี่ แคปพี่น้องแคปแคปแคปพ่อชัยกาฬสินธุ์
พิมพ์คือพิมพ์ขี้ร้ายแท้มื้อนี้
ดับล่างห้า
อืม
สงสัยอยู่หรอวะดิ
ฮะ
<laughs>
มือสั่นมากครับ
มือสั่น
แคปแคปพี่น้องแคปแคปแคปได้เลย
เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขแนวทางของคุณพ่อชัย
นะครับ
เอา
คาไกกิน
เบิ่งเข้าไป
เอาเอาสรุปอีกรอบนึงก็ได้เอา
ฮอดคนนะครับ มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับ
ขาไก่กินหมดวันนี้กินทั้งตับทั้งไต
สำหรับเด็กดับเด้อครับเด้อบอกเกี่ยวกับบนล่างอย่างเดียวคือดับหานะครับ
อืม ทำหา
ดับสนิทนะครับสำหรับเด็กเด่น แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับภายในซีโตต้องมาบ่พอ
มา
มาแน่นอนนะครับ
ตัวเด่นมันน่ะตัวเด่นเก้ากับศูนย์น่ะ
อ่ะสำหรับ
แล้ว
ฮะ
อยู่ในนี่จะไหนก็ถือแคปไปพี่น้องแคปไว้
สโลแกนพ่อว่าอยากเปลี่ยนไหมไหม
โอเคครับขอบคุณพ่อวิ
ขาไก่กินหอดขนน่ะ
ขาไก่กินฮอดตับฮอดไตบัดนี้
พ่อชัยมาใหม่แล้วครับผม
บัดนี้เปลี่ยนไหม
ว่าจะแล้วก็พ่อ
ขา